สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ วันนี้เรามีนิทานเรื่อง เห็นกรวดเป็นเพชร มาเล่าสู่ทุกท่านฟังนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามารับชม รับฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อว่าทศอาศัยอยู่ ทศเป็นคนที่มีของมีค่าชิ้นหนึ่งติดตัวมาตั้งแต่เกิด นั่นก็คือสร้อยคอทองคำที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ สร้อยคอทองคำเส้นนี้เป็นของขวัญล้ำค่าที่ใครๆต่างก็อยากได้ แต่ทศกลับไม่เคยเห็นคุณค่าของมันเลย สร้อยคอทองคำนี่มันก็แค่ของเก่าๆ ทศเคยพูดกับเพื่อนของเขาอย่างไม่ใส่ใจ ฉันไม่เห็นว่ามันจะมีค่าอะไรเลย สร้อยคอทองคำนี่มันก็แค่ของเก่าๆ ทศพูดแบบนั้นอยู่เสมอ อย่าพูดแบบนั้นเลยนะนายทศ สร้อยคอทองคำเส้นนี้มีค่ามาก นายรู้ไหม สร้อยคอทองคำเส้นนี้มีค่ามากเลยนะ มันเป็นของมีค่าที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษของนาย ทศตอบเพื่อนไปว่า ฉันรู้ แต่ฉันไม่เห็นว่ามันจะมีค่าอะไรเลย ทศพูดอย่างไม่สนใจและไม่เห็นคุณค่าของสร้อยคอทองคำ ทศมักจะถอดสร้อยคอทองคำทิ้งไว้ตามที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบนโต๊ะ เก้าอี้ หรือแม้กระทั่งบนพื้น เขาไม่เคยดูแลรักษามันเลย ปล่อยให้มันเก่าผุพังไปตามกาลเวลา วันหนึ่ง ทศได้ไปเที่ยวที่ตลาด เขาเดินเล่นอย่างเพลิดเพลินโดยไม่ทันระวังตัว ในขณะที่เขากำลังเลือกซื้อของอยู่นั่นเอง ก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งวิ่งมาชนเขาอย่างแรง ทำให้สร้อยคอทองคำของเขาหลุดออกจากคอและตกลงสู่พื้น โอ๊ย ขอโทษครับ เด็กหนุ่มคนนั้นรีบกล่าวขอโทษทศ ทศก้มลงมองที่พื้น ก็พบว่าสร้อยคอทองคำของเขาได้หายไปแล้ว ทศตกใจมาก รีบก้มลงไปค้นหา แต่ก็ไม่พบสร้อยคอทองคำเส้นนั้นอีกแล้ว สร้อยคอทองคำของฉันหายไปไหน ทศถามเด็กหนุ่มคนนั้นอย่างร้อนรน ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ ผมไม่ได้เห็นอะไรเลย เด็กหนุ่มคนนั้นตอบด้วยท่าทีตกใจ ทศรู้สึกเสียใจมาก เขาโทษตัวเองที่ไม่ดูแลรักษาสร้อยคอทองคำของเขาให้ดีได้ หายไปไหนนะ ปัดโถเอ้ย เขาบ่นกับตัวเอง เขาเดินกลับบ้านด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย และเมื่อมาถึงบ้าน ทศนั่งทรุดตัวลงกับพื้นในขณะที่พิไล แม่ของทศนั้นกำลังกุลีกจอทำอาหารเพื่อเตรียมไว้ให้ลูกชาย เพราะกลัวว่าเมื่อลูกชายกลับมานั้นลูกชายจะหิว อ้าว กลับมาแล้วเหรอลูก ทำไมสีหน้าไม่ค่อยดีเลยล่ะ พี่ไลแม่นั้นได้ถามลูกชายขึ้นด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นสีหน้าของทศ เศร้าหมอง แม่ครับ ทศพูดเสียงสั่นเครือ ฉันทำสร้อยคอทองคำหายไปแล้ว ทศบอกกับแม่ของเขาด้วยน้ำเสียงสั่นเครืออีกครั้ง นางพิไลตกใจเล็กน้อย แต่ก็พยายามเก็บอาการเอาไว้ ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่ของเขากล่าวปลอบใจ ถือว่าเป็นการเตือนให้ลูกรู้คุณค่าและสิ่งของที่ลูกเคยมีอยู่ เดี๋ยวแม่ว่าทศลองคิดทบทวนดูซิว่า ทศไปที่ไหนมาบ้าง ลองเดินหาดู อาจจะเจอก็ได้นะลูก แม่ว่าทศอาจจะทำหล่นหายที่ไหนสักแห่งแหละ ถ้ามีคนเก็บได้เขาก็ต้องนำมาคืน ทศอย่ากังวลนะลูก ทศพยายามทำใจและพยายามทำตามที่แม่ได้พูด แต่เขาก็รู้สึกแย่มาก และวันนี้เขาได้รู้แล้วว่าของบางอย่าง ถ้าไม่หายไป เขาก็คงไม่รู้คุณค่าทำให้ทศได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงจากการสูญเสียสร้อยคอทองคำของเขา เขาได้ตระหนักแล้วว่าเขาได้มองข้ามคุณค่า และสิ่งของที่มีค่ามาโดยตลอด ทศจึงตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาเริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งของรอบตัวมากขึ้น ดูแลและรักษามันอย่างดี ฉันจะไม่ทำผิดพลาดแบบนี้อีกแล้วครับแม่ ทศให้คำมั่นสัญญากับตัวเอง และเขาก็พยายามทำใจ พยายามลืมเรื่องสร้อยคอทองคำที่หล่นหายไป เพราะว่าทศนั้นก็ได้หามาหลายวันแล้ว จนหลายวันต่อมามีใครอยู่บ้านไหมจ๊ะ เสียงตะโกนดังลั่นมาจากหน้าบ้าน พิไลผู้เป็นแม่เดินมาเปิดประตูให้ มาหาใครจ๊ะ เธอถามขึ้น ฉันนำของมาคืนนะจ๊ะ เสียงของหญิงวัยกลางคนพูดขึ้นพร้อมกับหยิบถุงผ้าที่ในนั้นมีสร้อยคอที่ทศนั้นได้ทำหล่นหายเอาไว้ที่ตลาด นี่มัน พิไลยื่นมือไปรับถุงผ้าที่มีสร้อยคอทองคำอยู่ในถุงนั้น พร้อมกับกล่าวขอบคุณ หญิงวัยกลางคนคนนั้น นี่มันสร้อยคอทองคำของลูกชายฉันนี่จ๊ะ ใช่แล้วจ้า ฉันเก็บมันได้ที่ตลาด ฉันจึงนำมาคืน โอ้ยขอบคุณมากนะจ๊ะ ถ้าลูกชายฉันกลับมา เขาคงจะดีใจมากแน่ๆเลย นี่เขาก็เศร้าไปหลายวัน หญิงวัยกลางคนเมื่อได้มอบสร้อยคอทองคำให้กับพิไลแล้ว จึงขอตัวกลับไป เดี๋ยวก่อนจ้ะเดี๋ยวก่อน ฉันก็ไม่มีอะไรให้หรอกนะ เพื่อแทนคำขอบคุณ เดี๋ยวฉันจะไปหยิบขนมให้ พิไลจึงได้ไปหยิบขนมและใส่ห่อให้กับหญิงวัยกลางคนผู้นั้น เพื่อเป็นการตอบแทนและขอบคุณ ขอบคุณอีกครั้งนะจ๊ะ ไม่เป็นไรจ้า ไม่นานทศลูกชายก็กลับมาถึงบ้าน เมื่อเขาเดินเข้ามาในบ้าน ทศได้พบกับถุงผ้าที่วางอยู่บนโต๊ะ แม่ครับ แม่ครับ นี่มันถุงผ้าของใครครับแม่ เขาไม่รอช้า รีบถามพิไลมารดาในทันที เมื่อมองไปเห็นถุงผ้าที่วางอยู่บนโต๊ะ เปิดดูสิลูก นางพิไลตอบ ทศไม่รีรอ เขารีบเปิดถุงผ้าดูในทันที จึงได้รู้ว่าในนั้นมีสร้อยคอทองคำที่เขาตามหาอยู่หลายวัน นี่มัน พิไลผู้เป็นมารดายิ้มกว้างอย่างมีความสุข พิไลจึงได้เล่าให้ทศฟังว่ามีหญิงวัยกลางคนเก็บสร้อยคอทองคำที่ตลาดได้ เขาจึงนำมาคืน ขอบคุณครับแม่ ทศกล่าวด้วยความดีใจ พิไลยิ้มกว้างอย่างมีความสุขกับลูกชายด้วย หลังจากวันนั้นทศก็กลายเป็นคนที่รู้จัก รักคุณค่าของสิ่งของ เขาไม่เคยประมาทหรือมองข้ามสิ่งของเล็กๆน้อยๆอีกต่อไป เขากลายเป็นคนที่รอบคอบและมีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น นิทานจบแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะ พบกันใหม่ในเรื่องหน้า ขอขอบคุณและ สวัสดีค่ะ